สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะครับ ครับผมวันนี้เราอยู่กับเจ้ารถเก๋ง Nissan neo นะครับเครื่อง หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้ปี ศูนย์สาม นะครับ สีสันรอบคันนะครับสวยงามแบบนี้นะฮะ เฮียอาร์มเก็บตำหนิริ้วรอยต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านเอารถไปใช้งานในสภาพสีสวยๆเลยฮะเงาวิบวับแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ คันนี้รถเก็บงานซ่อมบำรุง service ย้ำนะครับว่าชุดใหญ่เรียบร้อยนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วงล่างแอร์ ยางก็เปลี่ยนให้นะทุกอย่างนะผมทำให้ใหม่หมดนะฮะ เพราะฉะนั้นเอาไปใช้งานยาวๆไม่ต้องไปซ่อมอะไรนะครับ พร้อมใช้งานทางไกลฮะ เอกสารชื่อของเฮียอาร์มเองนะครับคันนี้แล้วก็ภาษีหกเก้านะฮะ นี่ครับสีสันรอบคันสวยแบบนี้นะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะ นี่ครับ ตำหนิหลังคาก็เก็บเรียบร้อยนะครับนี่นะ ก็เงาวิบวับแบบนี้นะครับ รถไม่ต้องซ่อมอะไรนะครับผมทำให้หมดแล้วนะฮะ นะครับ ช้าๆชัดๆนะฮะ คันนี้เปิดราคาอยู่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับราคา พูดคุยต่อรองกันได้นิดหน่อยนะฮะ ต่อหนักเฮียอาร์มต้องขออภัยนะครับรบกวนบอกผ่านก่อนนะครับเพราะว่ารถ service เก็บงานให้เรียบร้อยก่อนขายนะไม่ได้ขายตามสภาพนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถพร้อมใช้ไม่แพงครับ เดี๋ยวไปดูด้านในครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับแผงประตูสวยทุกบานนะฮะ ภายในสวยนะครับนี่นะฮะ มีเครื่องเล่นบลูทูธนะครับนี่นะ ลายมงลายไม้ไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดนะครับอันนี้เบาะนะ นะครับ เบาะสวยนะครับก็จะมีแตกเนี่ยฮะลายงาบ้างนิดๆหน่อยๆนะ นะครับเดี๋ยวเฮียอาร์มแถมชุดหุ้มคู่หน้าไปนะฮะ นะครับ ซอกตะเข็บก็ประมาณนี้นะฮะ รถสวยนะต้องบอกก่อนครับว่ารถสวยมากนะครับ คันนี้เฮียอาร์มขับมาจากเพชรบูรณ์นะซื้อมาจากเจ้าของโดยตรงนะครับ ไม่ใช่รถต่อมือจากพ่อค้านะซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะนี่นะ เบาะหลังก็สวยนะครับนี่นะ ฝ้าเพดานสะอาดนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวไปดูพรมนะครับพรมก็สะอาดแบบนี้นะนี่นะครับ แผงประตูด้านหลังครับนี่นะฮะ ไม่มีฉีกขาดไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดนะครับ เบาะข้างหลังสวยนะครับนี่นะฮะ เบาะสวยเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับนะครับ กระจกมองข้างไฟฟ้าก็ใช้งานได้นะ เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้นะครับ นะครับ อ่ะมีตำหนิมีเก๊ะตรงนี้นะครับมีรอยร้าวอันนี้เป็นอาการประจำรุ่นนะครับเก๊ะตรงกลางนี้นะ ที่ไว้ใส่ของนะครับ แต่นอกนั้นไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดนะครับนี่ฮะเบาะคนขับนะครับ ย้ำนะครับเบาะคู่หน้าเดี๋ยวเฮียอาร์มแถมชุดหุ้มไปให้นะฮะนี่นะ เบาะไม่ได้ขาดนะมีรายงานตามอายุการใช้งานนะฮะนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูพวงมาลัยนะ พวงมาลัยก็ไม่มีแตกไม่มีอะไรนะครับนี่นะ หุ้มสวยงามนะครับ นะครับ ช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะครับพอดีคอนโซลกลางนะฮะแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับนี่นะฮะ รถสวยได้สภาพนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ครับผมครับผมภายในก็ประมาณนี้นะ รถสวยได้สภาพนะครับย้ำเลยนะเดี๋ยวไปดูยางครับ ยางก็เปลี่ยนให้สี่เส้นนะครับ เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะดอกเต็มๆแบบนี้นะครับนี่นะฮะยางหน้านะครับอ่า เดี๋ยวไปดูดูยางหลังนะฮะ อ่านี่นะครับยางหลัง นี่ครับเห็นดอกไหม ดอกเต็มๆแบบนี้นะครับ ยางก็เปลี่ยนให้สี่เส้นนะครับภาษีหกเก้านะฮะ เครื่องก็ service ชุดใหญ่นะครับย้ำว่าชุดใหญ่จริงๆนะเดี๋ยวมีใบรายการให้ครับ นี่ฮะ สีสันก็เก็บงานให้เรียบร้อยทุกส่วนครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ดูฮะกุญแจได้มาดอกเดียวนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ดูนะฮะ สตาร์ทเครื่องครั้งเดียวติดนะ นะครับ เลขไมล์นะ เลขไมล์อยู่เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมดูก่อน ครับผมมาตรวัดทุกอย่างก็ใช้งานได้ครบนะเลขไมล์อยู่ สามแสนแปดหมื่น นะครับ อันนี้เจ้าของเดิมแจ้งว่าเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนเรือนไมล์มานะครับ เปลี่ยนเรือนไมล์เรือนไมล์เก่าอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น นะครับก็เพราะฉะนั้น สามแสนห้าหมื่น สามแสนแปดหมื่น ก็ไม่ได้ต่างกันนะ นี่นะครับ ภายในก็สวยงามแบบนี้นะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องครับว่าพยายามทำอะไรบ้างนะฮะ ครับผมในส่วนของห้องเครื่องก็จะนิ่งแบบนี้นะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะย้ำนะครับว่า service ชุดใหญ่เรียบร้อยนะครับ ก็มีเปลี่ยนประเก็นต่างๆนะฮะแล้วก็ แหวนลูกสูบนะครับแล้วก็ ชุดหัวฉีดนะครับใหม่นะแล้วก็วาล์วนะครับวาล์วก็ใหม่นะวาล์วทำใหม่ยางหมกวาล์วเปลี่ยนเรียบร้อยนะแหวนลูกสูบเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้น รับประกันนะว่าเครื่องฟิตแน่นอนแล้วก็มีส่วนอื่นอีกหลายรายการนะผ้าเบรกก็เปลี่ยนให้นะครับ ย้ำนะครับว่าท่านเอาไปไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นนะ รถพร้อมใช้งานจริงๆนะแล้วก็แบตเตอรี่นะพยายามเปลี่ยนให้ลูกใหม่นะครับ ก็ถือว่ารถสภาพจบๆนะครับเครื่องก็ฟิตให้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวไปดูในใบรายการครับเปลี่ยนไปหลายรายการนะคันนี้บอกได้เลยครับว่าเอาไปคุ้มค่าแน่นอนฮะ ย้ำนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถพร้อมใช้งานทางไกลยาวๆ ไม่ต้องไปซ่อมอะไรนะ เพราะทำชุดใหญ่ให้หมดแล้วนะครับ เครื่องช่วงล่างแอร์นะครับ แล้วก็ยางสี่เส้นนะครับ ภาษีหกเก้านะ เอกสารรถชื่อเฮียอาร์มเองนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนครับ เพราะรถเพิ่งฟิตเครื่องมาให้เรียบร้อยนะฮะ ทำให้ยันยางนับยางก็เปลี่ยนนะฮะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด นะครับ โทรมาคุยโทรมาสอบถามเฮียอาร์มได้ฮะ หรือจะให้ขับส่งก็พร้อมส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับ ค่าส่งตามระยะฮะ ตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ ย้ำนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ถ้าแพงไปเฮียอาร์มต้องขออภัยนะ บอกผ่านก่อนครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทต่อรองกันได้บ้างนะฮะ ตามความเหมาะสมนะครับ ยังไงฮะ โทรมาหาเฮียอาร์มได้ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด นะ ถ้าท่านอยากได้รถหลักหมื่นนะครับ ราคาเบาๆ ราคามอไซค์นะครับ ซ่อมก่อนขายย้ำนะครับ ว่าซ่อมก่อนขายเก็บงานก่อนขายทุกคันนะ เฮียอาร์มคือคำตอบ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม